นัทปิ่นโต Channel
สวัสดีครับ พบกับผมนัทปิ่นโตในเกม The Guest นะครับ The Guest เขาบอกว่าเป็นเกม a first person exploration game นะครับ หมายความว่าเป็นเกมในมุมมองบุคคลที่ 1 แล้วก็เป็นเกมแนวสำรวจนะครับ The Guest จริงๆแล้วมีความหมายว่าแขกนะครับ ไม่ใช่แขกดำแขกขาว แต่เป็นแขกที่มาเยี่ยมเยียน เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปสำรวจอะไรในบ้านหลังนี้ เดี๋ยวเราติดตามกันดูนะครับ เราเป็นเจ้าบ้านหรือเราเป็นแขก อันนี้ไปรอชมกันได้นะครับ New Game เอาละครับ เขาบอกว่ากำลังเตรียมห้องให้เรานะครับ We are preparing the room นะครับ เหมือนเราเป็นแขกเนาะ ใช้คำพูดเหมือนแบบเป็นโรงแรมเลยกำลังเตรียมห้องให้นะครับ A Team Gotham Game ภูมิใจเสนอ ว้าว ภาพสวยนะเนี่ย วันที่ 25 ตุลาคม 1986 นี่ก่อนผมเกิดอีกนะ 1986 ก็ประมาณเกือบ 30 ปีที่แล้วนะครับ ที่ Oakwood Hotel โรงแรม Oakwood นะครับ มีเสียงคนมาเคาะประตูห้องครับ ตอนนี้เราเหมือนเพิ่งลืมตาตื่นขึ้นมาในห้อง เหตุเกิดที่เมืองเบลมอนต์นะครับ สหรัฐอเมริกานะครับ เวลาประมาณ 4:23 น.ครับ ภาพสวยมากเลยนะ แล้วสีนี่แบบนัวมาก เอาละผมลุกขึ้นมาแล้วครับ เหตุเกิดที่โรงแรม ก็ให้คิดซะว่าเราเป็นแขกที่มาพักแหละครับ มีคนมาเคาะประตูเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวเราไปดูซะหน่อยว่าใครกันนะ อ้าว แล้วลูกบิดประตูหายไปไหนเนี่ย เวรกรรม เปิดปิดไฟได้นะครับ แต่ลูกบิดประตูหายครับ มีเอกสารบางอย่างอยู่บนโต๊ะ Dear Dr. Leonov ถึงดร. Leonov นะครับเอาเทคขึ้นมาดีกว่าเรามีความปิติยินดีมากที่คุณตอบรับนะครับคำเชิญของเราเพื่อให้มาร่วมงานของมหาวิทยาลัยบอสตันครั้งที่ 9 นะครับ เหมือนมีการแข่งขันวิทยาศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราเป็นด็อกเตอร์ใช่ไหมเป็นเกียรติแก่เราอย่างยิ่งที่คุณตกลงจะเดินทางมาไกลขนาดนี้ เพื่อมาร่วมพูดนะครับ มาเป็น speaker ก็คือเหมือนเป็นคนพูดเปิดงานในการประชุมครั้งนี้นะครับ ตอนนี้ทีมงานของฉันแล้วก็ฉันเนี่ยกำลังรอคอยที่จะรับความรู้จากคุณ เราเป็นวิทยากรครับเขาเชิญเรามาพูดที่งานนะครับ เราได้จองตั๋วเครื่องบินชั้น Business Class ให้คุณแล้ว คุณจะมาถึงสนามบินบอสตันนะครับในวันที่ 23 ช่วงเวลา 11:30 น.นะครับ แล้วก็จะใช้เวลาที่เหลือเพื่อสามารถเตรียมการได้ ก่อนจะขึ้นพูดเนี่ยให้เวลา 2 วันก็คือบินมาถึงบอสตัน 23 แล้วได้ขึ้นพูดวันที่ 25 หวังว่าคุณจะมีทริปที่สะดวกสบายเหมาะสมกับที่เราจัดให้นะครับ comfortable trip นะครับ โอเค แปลว่าเราเป็นวิทยากรเขาเชิญเรามานะครับ แล้วไงต่อ มีอีกหน้าหนึ่งอันนี้เป็นจดหมายนะครับ สามารถหยิบจับดูได้ด้วยอึช เก็บซะหน่อยละกัน กดแท็บเพื่อเปิด item นะครับ มหาลัยบอสตันส่งมาให้เราครับ F. g u e n i Leonov นี่น่าจะเป็นชื่อของเรา อ๋อ เรามาจากรัสเซียเลยนะครับ โอ้มาไกลเนี่ย ข้ามประเทศมาเลย เฮ้ย เหมือนจะมีแฟ้มอีกอันหนึ่งครับ เราสามารถกดใช้ item ได้ด้วยนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าจะเอาซองจดหมายนี้ไปทำอะไร งั้นก็เก็บก่อนนะครับ อันนี้มีอะไรอ่ะ ขอเปิดดูหน่อย แผ่นที่2ครับ เราอยากจะแจ้งให้ทราบว่าเดี๋ยวจะมีคน2คนนะไปรอคุณอยู่ที่สนามบินบอสตัน ตอนที่คุณมาถึง เอาเอกสารนี้ให้เขาดู เขาก็จะพาคุณมาที่โรงแรม ที่เหลือคุณก็สามารถพักผ่อนได้ตามอัธยาศัยนะครับ โรงแรมนั้นชื่อว่า Oakwood Hotel คือที่นี่นี่เองนะครับ อยู่กลางเมืองเบลมอนต์ โรงแรมนี้ได้ช่วยเหลือเราในการจัดงานต่างๆมาเป็นเวลายาวนานแล้ว ฉันมั่นใจได้เลยว่าคุณจะมีช่วงเวลาที่ดีกับการบริการของที่นี่แน่ๆนะครับ ก็เก็บนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าเราสามารถเอาซองจดหมายเนี้ย เก็บจดหมายทั้งสองฉบับได้หรือเปล่า ไม่ได้นะครับ ผมต้องหาลูกบิดประตูนะ ตรงนี้มีโทรศัพท์ มีลิ้นชักด้วย นี่ไง เจอลูกบิดแล้วครับ เก็บมันซะ เดี๋ยวสิ ทำไม หลายๆอย่างมันมีอะไรแปลกๆนะครับ หนังสือเล่มนี้มีการวงเอกสาร ตัว E ตัว F ตัว A ไว้ด้วย ผมเก็บไว้ดีกว่า ไอเทมทุกอย่างเก็บแม่งให้หมดเลยตอนนี้ เราไม่รู้ว่าจะได้ใช้อะไรในอนาคตหรือเปล่านะครับ อะไรอะ Toolbox ดูเหมือนมันจะฉีกขาดนะ มีชิ้นส่วนที่หายไป Toolbox คือกล่องอุปกรณ์นะครับ เหมือนจะมีคำใบ้ว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ในกล่องอุปกรณ์นี้ ซึ่งเราไม่รู้ ผมเก็บไว้ด้วยนะครับ เก็บทุกอย่างเข้ากระเป๋าให้หมด โทรศัพท์ กดโทรได้ แต่ไม่รู้จะต่อสายไปที่ไหนอะสิ ผมว่าเราต้องหา keyword อะไรบางอย่าง หรือ item อะไรบางอย่าง เพื่อที่จะมาไขปริศนาครั้งนี้ครับ ตู้ก็เปิดได้เช่นกัน มองเข้าไปในตู้ครับ หลอดไฟ เก็บ เอกสาร การประชุมครั้งใหญ่ ESPA นะครับ จะจัดขึ้นที่เบลเกรดประเทศเซอร์เบีย นักจิตวิทยาชื่อว่าไอรีนจะเปิดตัวหนังสือเล่มใหม่ของเธอนะครับ ก็คนละงานกันกับอันนี้นะ แต่ดูเหมือนนี้จะเก็บไม่ได้นะครับ แต่ทำไมถึงมาอยู่ในกล่องนี้ ส่งมาที่โรงแรมโอ๊กวูด เกมนี้ข้อมูลเยอะนะเนี่ย อะไรอ่ะ อันนี้เป็นเหมือนเอกสารในการแก้ไขปัญหาเรื่องพลังงานไฟฟ้านะครับ power supply หรือเปล่า เหมือนแบบ เป็นสูตรของพลังงานไฟฟ้า 100 โวลต์เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะ ผมเก็บทุกอย่างไงตอนนี้คือ ในห้องนี้มีอะไรที่ ให้เราสำรวจเยอะมาก แล้ว นี่ไง toolbox toolbox นี่คือรหัสกล่องครับ โอเค แปลว่าเราต้องหาอุปกรณ์ในนี้ด้วย ในกล่องนี้ toolbox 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 อันไหนวะ ซึ่งรหัสอันนี้มันหายไปใช่ไหมอ่ะ น่าจะเป็นตัวเลขครับ ผมคิดว่านี่คือ 5 อันนี้คือ 3 ไม่ก็ 8 แต่ตรงกลางเราไม่รู้ว่าเลขอะไร เราต้องหาชิ้นส่วนกระดาษที่หายไปก่อนนะครับ เอาไหมเอาลูกบิดก่อนไหมเอาลูกบิดมาใส่ก่อน ปึ๊บ ไม่ใช่นี้ use ใส่ได้แล้วครับ ดูเหมือนว่าลูกบิดประตูใส่เข้าไปแล้วแต่มันยังหลวมอยู่นะครับ ฉันต้องการอะไรบางอย่างมาขัน ให้มันติดกับประตูนี้ ก็ต้องเป็นไขควงอะเนาะ ซึ่งไขควงผมคิดว่าอยู่ในกล่องอุปกรณ์นะครับ แล้วกล่องอุปกรณ์ก็จำเป็นจะต้องหาชิ้นส่วนกระดาษ โอ้นี่แค่เริ่มต้นกูยังออกจากห้องไม่ได้เลย boarding pass อันนี้เป็นตั๋วเครื่องบินของเราครับ เก็บ เปิดไฟได้ไหม ดูเหมือนจะไม่มีแสงไฟ แต่กูมีหลอดไฟ โอเคครับ นั่นไง ชิ้นส่วนกระดาษ เก็บ อะไรเนี่ย อะไรวะ แบตเตอรี่ครับ ขั้วบวกขั้วลบ เก็บ มีอะไรให้กูเก็บ กูเก็บหมดเลยตอนนี้ เกมแนวสำรวจจริงๆ ผมไม่รู้ว่าจะมี horror ด้วยหรือเปล่านะครับ แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ย ต้องใช้หมองอะ ใช้หมองใช้อะไรอะ อะไรอะ อะไรวะเนี่ย อันนี้เหมือน starter หรืออะไรสักอย่าง เก็บ กูไม่รู้อะไรกูเก็บให้หมด กระเป๋าเดินทางครับ เก็บ ผมคิดว่าผมเก็บทุกอย่างในห้องนี้แล้วนะ อันนี้เป็นหนังสือไบเบิล Holy Bible เหรอ เก็บ ยา ให้กินเข้าไปทุกๆ 24 ชั่วโมงครับ หมดอายุปี 1987 ยังกินได้อยู่เพราะว่าฟลูโอเซทีนมันคือยาอะไรวะ ฉันยังไม่ต้องการกินมันตอนนี้นะครับ แต่มันบอกให้กินทุกๆเช้า แล้วข้างล่างนี่ก็เต็มไปด้วยหยากไย่หนังสือ อ้าว มีบางอย่างตรงนี้ครับ not lucky อันนี้น่าจะเป็นบุหรี่ครับ ปกติจะมีบุหรี่ยี่ห้อ Lucky อันนี้ not lucky เอาล่ะ เดี๋ยวเราลองประกอบชิ้นส่วนกัน มันจะมีเอกสารที่ฉีกขาดถูกไหมครับ ผมก็จะลองประติดประต่อเข้าไปนะครับ use เดี๋ยวก่อนนะ กด use ไม่ได้ งั้นต้อง combine ครับ ปึ๊บ เรียบร้อยแล้ว503โอเค เกมแม่ง puzzle จัดๆเลยอะ503ครับ503บาก เรียบร้อย <laughs> ไม่เกินแรงกูหรอก เก็บ ไขครับ ไขควง เอาละครับ ตอนนี้น่าจะเปิดได้แล้ว เฮ้ โอ้ยไม่มืดเงี้ย เฮ้ เยโด เปิดไฟครับ แล้ว ผมได้ยินเสียงแปลกๆอ่ะ ผมว่าผมไม่ใช่แขกธรรมดาละ เอ้าหน้ามืดลงไปครับ อะไรวะเนี่ย โอ้ยฉันทนไม่ไหวแล้วฉันต้องกินยา เอ้ย โอ้ยมันติดครับโดนขังไว้นี้แล้วครับยา ของลอยด้วย ในนี้อะไรอะ กล่องยาครับ กล่องยาครับ มองไม่เห็นเลยไหนกล่องยา กิน โอ้ยชิตแค่ ปิดวิทยุก่อนในนี้เหมือนมียาระงับประสาทให้เรานะครับ อามิดอลพิวนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันคือยาอะไรแต่โห overdose ครับได้ achievement ขึ้นมาเหมือนแบบกินยาเกินขนาดเหรอ ผมจะเก็บทุกอย่างเลยเนี่ย bandage ดูเหมือนเราจะมีการเจ็บตัวในเกมนี้ได้ด้วยนะครับ เก็บแม่งให้หมดเลยมึง เกิดอะไรขึ้นที่นี่วะเนี่ย ตรงนี้มีบางอย่างครับ ฉันต้องใช้กุญแจถึงจะเปิดได้ กุญแจ อันนี้มีดโกนครับโอ้โหไอเทมผมเยอะมากเลยอะ อันนี้พังครับ มีกระดาษ เซอร์ไพรส์ที่งาน ESPA Congress ครับ นักจิตวิทยาและนักสังคมศาสตร์ชื่อไอรีน อยู่ดีๆก็ไม่มาครับ ไม่ยอมมาเปิดตัวหนังสือเล่มใหม่ของเธอ ทุกคนเลยเซอร์ไพรส์มากๆครับที่เธอไม่มาปรากฏตัวในงานนี้ งานประชุมที่เหลือยังคงดำเนินต่อไป ถึงกระนั้นแล้วเราก็ยังไม่ทราบข่าวว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าหล่อนนะครับ ถึงไม่ยอมมาปรากฏตัวที่งานนี้ ฉันยังไม่จำเป็นต้องใช้มันตอนนี้ คืออันนี้มันพูดถึงการประชุม อีกงานหนึ่งนะครับ ที่ นักจิตวิทยาชื่อไอรีนถูกเชิญมา ร่วมงานนะครับ แล้วเธอหายตัวไปไม่มาร่วมงานในขณะเดียวกันเราก็เป็น นักวิทยาศาสตร์ที่ถูกเชิญมาเพื่อพูดในงานอะไรบางอย่างเหมือนกัน ผมคิดว่าอาจจะมีความเชื่อมโยงบางอย่างเกี่ยวกับ character เรากับเขานะครับ ถูกเชิญมาเหมือนกันแล้วหายตัวไปหรือเปล่าแล้วเรากำลังอยู่ในสถานการณ์ของการถูกทำร้ายหรือหายตัวไปหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจ แต่ผมพยายามปฏิบัติต่อเรื่องนะครับเอาล่ะเจอครีมครับ ไม่ใช่ครีมทาผิว แต่เป็นครีม ที่อาจจะเอามาใช้แงะอันนี้ได้ครับเพราะมันพังอยู่เดี๋ยวลองดู ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ นี่อะไร อ๋อนี่แผงไฟครับ โอ้ยแล้วสัญลักษณ์ประหลาดประหลาดนี่คืออะไรเนี่ย erase switch holy shit โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คือปิดปิด ปิด เอาแล้วไง ยากนะครับไม่ง่ายแล้วครับเดี๋ยวนะ ขอย้อนกลับมาดูอะไรบางอย่างที่ใกล้เคียงก่อน S 1.1 S 1.2 ถ้าพลังงานติดขัดต้องแก้ไขโดยทันทีเช็ดแค่เอาแล้วกูเจอเกมอย่างนี้ แบตเตอรี่ ใช้ได้ปะ ใช้ไม่ได้นะครับ ฟิวล่ะ อ๋อวาล์วน้ำเหรออันเนี้ย วาล์วน้ำเหรอ ก็ไม่ได้ครับอันนี้ไม่โกน แอลกอฮอล์ ผมว่านะ ผมขอดูวาล์วน้ำก่อนมีเสียงน้ำตรงนี้ไม่มาดูเลย มีสบู่ตรงนี้ครับ เก็บ แชมพูก็เก็บ body gel กูก็เก็บ โอ้ยของทุกอย่างเก็บได้หมดเลยเกมนี้แม่งไม่หมูตรงนี้แหละตรงที่แม่งเก็บได้ทุกอย่างเนี่ย กูเปิดชักโครกอะไรได้ไหมเนี่ย ตอนนี้ออกจากห้องนี้ไม่ได้ด้วยนะครับคือ ราวตากผ้าเก็บได้ด้วยวะ เราต้องไขปริศนาในห้องนี้ครับโอเค งั้น เรามาลองดูกันถ้าผมคิดแบบโง่ๆนะผมคิดว่าผมจะ กุญแจอาจจะอยู่ในเก๊ะกลาง หรือไม่ก็ ลองเอาเนี้ย ดัด นี่ไง ดัดลวดตากผ้าครับเป็น lockpick แล้วผมก็จะใช้ในการไข ได้แล้วครับ โอเคโอ้ไม่เบาเลยนะเราเนี่ย มีหลอดไฟ ได้แบตเตอรี่มา2ก้อนแล้วครับเก็บ Do not turn it on it's safer here อย่าเปิดมันออกนะมันปลอดภัยแล้วถ้าอยู่ในนี้มันปลอดภัยมากกว่าถ้าอยู่ในนี้ หมายถึงอันนี้เหรอ แต่เหมือนมันต้องเปิดไงเปิดครับ เสียงอะไรกันเนี่ย ฉันได้ยินเสียงบางอย่างในห้องนอน ห้องนอนข้างหลังเราอะนะ ผมเปิดแล้วอะ ประตูก็เปิดแล้วเช่นกันครับ เสียงอะไรบางอย่างในห้องนอนครับ อีเหี้ยระทึกสัตว์ ไม่กล้าเดินเลยเหี้ย เมื่อกี้เราเปิดอะไรสักอย่างครับ โอ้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  sound effect ใต้นี้มีบางอย่างผมเห็นแวบๆไฟแช็กเก็บ แต่ฉันทำแก๊สหมดไปแล้ว เฮ้ยมีอีกห้องนึงครับเพิ่งเห็น เมื่อกี้มันบอกว่า อ้าวปิดเองด้วย น่ากลัวน่ากลัวเกม sound effect จีหูมาก ผมต้องเข้าไปในนั้นนะครับ แต่เข้าไปเราต้องหาสวิตช์ไฟก่อน ผม ไม่มีแก๊สสิไม่งั้นอ๋อถ้าเอาแอลกอฮอล์เติมได้ป่ะครับเดี๋ยวลองดู use ไม่ต้อง combine combine ไม่ได้ combine กับแอลกอฮอล์ ไม่ได้ครับ body gel แชมพูไม่ได้ แปลว่ายังไม่น่ามีอะไรเกี่ยวข้องตอนนี้นะงั้นเรา ยังมีเก๊กกลางที่น่าสงสัยนะครับที่ผมยังเปิดไม่ได้อยู่ ผมจะเข้าห้องนี้แล้ว เปิดไฟ ดูเหมือนมันไม่มีพลังงานเปิดไม่ได้นะครับ no power ครับ ไปดูตรงไฟตรงนั้นก่อน อะไรอะ ตรงนี้ล็อก นี่ก็ล็อก นี่คือ ฉันต้องใช้อะไรบางอย่าง ยังหมุนไม่ได้ ต้องใช้อะไรบางอย่างเหรอ โอ้โหเกมแบบ ใช้อะไรบางอย่างครีมหนีบก็ใช้ไปแล้ว วาวเหรอ เฮ้ยใส่วาล์วได้ ผมใส่ไปแล้วอันนึงครับแปลว่าเราต้องการ3วาล์วใช่ไหมครับ นี่ไงหายไปแล้วอันนึง ต้องหาวาล์วอีก2อันมาเสียบ โอเคครับต้องหาวาล์วอีก2อันนะครับ โอ้โหเกม นี่กูเพิ่งอยู่ในห้องอย่างเดียวนะเนี่ยไม่มีสวิตช์ไฟครับ เปิดไม่ได้อ่ะ อะไรวะเนี่ยมองไม่เห็นอะไรเลย โอเคเดี๋ยวเรา ต้องไปแก้ปัญหาเรื่องนี้ก่อน แก้ปัญหาเรื่องไฟก่อน ตรงนี้มีเอกสารครับ นี่คือแผนผังนะ ทางออกจากห้องของคุณคุณกำลังอยู่ในห้องสีแดงนะครับ ทางออกฉุกเฉินอยู่นอกประตูนี้โอ้โหห้องใหญ่ด้วยเด นี่ไงแผงพลังงาน ดูเหมือนจะต้องใช้ แบตเตอรี่3ก้อน แล้วผม มีอยู่ก้อนหนึ่งครับเดี๋ยวนะ อันนี้2โวลต์2โวลต์2โวลต์ก็ต้องเสียบช่อง2โวลต์ ไม่เด เสียบผิดแม่งระเบิดเดี๋ยวทำไงเนี่ย ไม่ได้ อ๋อบังคับเสียบเลยครับ เสียบไปแล้ว1อัน โอเคโอ้ย กูต้องหาแบต เพิ่ม ฮึ ได้ก้อนแล้ว ขออีกก้อนได้ไหมข้างๆเลย ไม่มีว่ะ ข้างนอกก็ยังออกไม่ได้ครับมันล็อก หุย นี่คืออะไรอะ แดงฟ้าเหลือง โห ต้องปิดเท่านั้นจะเห็นครับ แดงฟ้าเหลือง ไม่เบาเกมนี้ไม่เบาใช้สิ เสียบ5โวลต์ครับขาดอีกก้อนเดียว ก็เพิ่งเห็นนะไม่เห็นไง โอเคแล้วไง มีเรื่องของการถอดเข้าถอดออกด้วยนะครับ คูณ2เขามีสลับตำแหน่ง อันนี้คงต้องใช้ความรู้แล้วครับเดี๋ยวนะ ลุก เป็นสูตร3อันบวกกันต้องได้100ครับ แถวตรงกลางคือคูณ2 หมายความว่าก้อนบน2ก้อน บวกกันเฉยๆถ้าสมมติผมเอา10กับ10บวกกันจะเป็น20 20ทดไว้อันล่างบวกกันแล้วคูณ2ก็จะเป็นผลรวมของมัน อันล่างสุดคูณ3คูณ2และคูณ3ผมเข้าใจแล้วครับ ต้องทั้งหมดรวมกันแล้วได้100โวลต์อ่ะ ผมว่า20มันเยอะไปเอาไว้อันบน ได้เลยนี่ไง เก่งไรเบอร์นั้น เพราะว่าอันนี้บวกกันเป็น21อันนี้21คูณ2เป็น42บวก25เอ้ยบวก30พอดีเลย แก้โจทย์ดีกว่า เรียบร้อย25 6 2 12 20 1คูณ3 33เรียบร้อยครับ ตอนนี้ power ติดแล้ว ผมก็จะเปิดทุกอย่างได้แล้วครับ ปิ้งปอง เรามาดูห้องนี้กันดีกว่า ไฟติดแล้วตรงนี้ก็มีไฟอีกผมจะเปิดให้หมดเลยนะครับ จะได้เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่บ้าง ตรงนี้มีทีวี มีประตูแต่ถูกล็อกอยู่ สัญญาณเตือนไฟ โอเคครับ มากมายเลยครับคราวนี้ โอ้โหต้องบอกว่านี่เป็นเกม puzzle แบบจริงๆจังๆเลยนะ เอาล่ะตอนนี้เราเปิดห้องที่2ได้แล้วผมว่าเกมนี้แม่งอยู่ในห้องนี้ทั้งห้องแหละ ยังไงเดี๋ยวรอติดตามในคลิปหน้านะครับว่าผมจะสามารถ หลุดไปจากที่นี่ได้หรือเปล่านะครับ มีของมากมายให้เราสำรวจเหลือเกินในเกมนี้ยังไงรอติดตามชมนะครับตอนต่อไปได้ของ The Guest ครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามครับบ๊ายบาย
1
1
6.
6ว้าย power หมดแล้วอ่ะโดนแดก แน่นอน แน่นอน โอ้โห แต่อย่างน้อยเราก็รู้วิธีเข้าห้องนี้แล้วนะ เริ่มตรงไหนเนี่ย